เปิดตัวแฟนหนุ่มรุ่นลูกค่ะ แฟนมัม ลาโคนิค ก่อนหน้านี้มัม ลาโคนิคเคยออกมาเปิดใจติจ้าตัวถึงกับออกปากบอกเองเลยนะคะว่าขออยู่คนเดียวแบบนี้ไปจนแก่ดีกว่า เพราะที่ผ่านมานี่เคยเปย์ให้ผู้ชายหมดไปแล้ว 10 ล้านบาทเลยทำให้เจ็บมาเยอะค่ะ เรียกได้ว่าความสุขมันหายไปไม่ขอโฟกัสในเรื่องความรักอีกต่อไป ตอนนี้สุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้าง ก็ยังคงกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไว ไม่อืดอาดยืดยานเหมือนแต่ก่อน ไม่มีอาการอะไรเลย ก็โอเคดีทุกอย่าง perfect มาก เหมือนคนเพิ่งเกิดใหม่ เหมือนได้ชีวิตใหม่กลับมาไหม มันก็เหมือนกับว่าเราได้ทำจิตใจทำร่างกายภายในหมดเลย มันเห็นผลจริงๆ กับตัวเราเอง การที่เรากลับมาคิดได้ทัน ยังทันอยู่แหละ มีวินัยในตัวเอง อยู่ที่ว่าใจอย่างเดียว ใจเรารักดี คิดดีหวังดีกับตัวเอง ทุกอย่างมันจะเห็นผลชัดเจนกับที่ตัวเรานั่นเอง ล่าสุดนี้ทางด้านของมัมออกมาเปิดตัวหนุ่มคนรู้ใจผ่านอินสตาแกรมแล้วล่ะค่ะ แม่เรียกได้ว่า หลังจากที่เมื่อก่อนนี้ตัดสินใจไม่ศรัทธาในเรื่องของความรักต้องพลิกผันเลยล่ะค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้มักจะโผล่ภาพความสวีทหวานคู่กับแฟนออกมาให้ได้เห็นกันบ่อยครั้ง ถึงแม้จะอายุห่างกันมากกว่า 30 ปีนู่น แต่เรื่องของอายุไม่ใช่อุปสรรคจริงๆค่ะ ทางทีมงานก็ขออวยพรให้ทั้งคู่นั้นรักกันนานๆค่ะ